กราบขอบพระคุณคุณพี่ท่านนี้นะคะ ตามมาจาก TikTok ค่ะ ถึงก็หน้าเหวอว้าวไปทั้งสองลูกที่วัดค่า ซี ซี เอ ให้ดู แล้วก็บอกเปลี่ยนเลยพี่ จริงๆ พี่เขาก็ยุ่งนะ แล้วช่างก็ยุ่งค่ะแต่เราก็มาเจอกันจนได้
ครับ ใช่ครับ อ๋อเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมโทรกลับเนาะ อ่าพอดีผมเปลี่ยนแบตลูกค้าอยู่ครับครับสวัสดีครับ
แบบนี้เลย เวลาที่พี่โทรมาแล้วไม่ได้รับสายอะค่ะ
สตาร์ท
อาดับทีนึงครับดับพักไว้ก่อนแล้วซ้ายที อ่าโอเค ติดง่ายเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่อึเลย
ไม่อื้อ เป็นอย่างเงี้ยปกติเลยไม่ต่ำกว่าสามจุดห้า เอแบตมันไม่ไหวแล้วมันเป็นแบตศูนย์ด้วยนั้นเนี่ยเนี่ยอย่างน้อยครับดูสัญลักษณ์ตาแมวไว้หน่อยครับเนี่ยอย่างเงี้ยไฟเต็มไฟอ่อนอะไรเงี้ย อ่า ไม่เปลี่ยน สติ๊กเกอร์แปะสติ๊กเกอร์ให้เพราะว่าแบตผมก็ยังมีประกันได้ด้วยนะ
ขึ้นขีดเลยอะ เดี๋ยวให้ยังไงเดี๋ยวแนะนำน้องมา
ที่ติดตั้งนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าแบตมีปัญหาภายในสามเดือนอะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าเป็นที่แบตนะไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์และนี่เบอร์โทรช่างโทรได้ตลอดค่ะเรียบร้อย
ครับผม โอเคครับ